ฮอดบ้านแล้วพี่น้องครับ นี่นะครับผลงานมื้อนี้ก็ ก็ได้หลายเติบอยู่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับพาพี่น้องนะครับ มานะครับไต่แมงจีนูนนะครับ ผมนี่ก็คือ อาวุธนะครับผม เฮ็ดขึ้นมังสิมานะครับผม ครับคลิปนี้ก็มาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าเอ่อแมงจีนูนนะครับ ที่อยู่โคกนะครับ มันอยู่ต้นหยังแน่นะครับ ผมอยู่ต้นหยังแล้วก็ อยู่จังใดนะครับ เป็นแมงจีนูนประเภทใดนะครับ ผม ก็มาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ผมเพราะว่ามื้อนี้ก็มาสองคนครับแม่บ้านนะครับ แม่บ้านเป็นผู้ถ่ายให้นะครับ ผม ก็ ลองมาหาเบิ่งพี่น้องก็เห็นแต่เพิ่นว่านะครับ ว่ามีนะครับพ่อลูกสองก็ เลยพา แม่บ้านนะครับ ขึ้นมาเบิ่งนะครับเพิ่นว่ามีก็มาตามลุ้นกันเลยนะครับ ว่าสิมีบ่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองบ้านดอนนำเลยนะครับ ผม ครับไปลุยกันเลยครับผม กำลังเอานะครับเบิ่งวิธีการเอานะครับ นะครับ เอาขวดนะครับ ตัดปลายแล้วก็ จิ้มเอาจิ้มเอาเลยนะครับ เออตัดก้น <laughs> ว่าเป็นตัดปลายนี่นั่นตัวหนึ่ง นี่นะครับ ให้มันตกตกลงนะครับป๊อกล็อกลงนะครับ ในขวด กันพ่อหลายได้ครับพี่น้อง แต่ว่าปลา ทางบ้านพ่อลูกสองนี่ก็บ่ปานใดครับพี่น้องบ่หลายปานใดนะครับแต่ว่าก็สิพอได้กินอยู่นะครับผม ก็เลย พา แม่บ้านขึ้นมาเบิ่งนะครับ เทื่อได้นะครับ ไปขัว ตำใส่แจ่วให้ผู้เฒ่านะครับผม ตกลงแล้วนะครับ <laughs> ปุ๊กนะครับ ตัวนี้ก็ บินลงมาจับ เป็นที่เรียบร้อย ปึ๊บ นี่นะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นไม้ ใส่ขวดนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เอาลงมาแล้วก็ อยู่ในขวดนะครับ หลังจากนั้นก็เทเอานะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเทกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับ อยู่เทิงโคกแห้งๆนะครับ ก็ยังมีเขียดหน่อยนะครับผม เขียดหน่อยนะครับเขียดค่าคำนะครับบ้านเฮานะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนครับ บ่มีแหล่งน้ำนะครับอยู่ในกลางโคกเลยนะครับผมแต่ว่ามีเขียดหน่อยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เฮ็ดหน้าตาแอบเบี้ยวอยู่นะครับ ก็ไปไต่ต่อครับพี่น้อง นี่นะครับ ลักษณะต้นที่จีนูนอยู่นะครับ เป็นต้นตุ่มกานะครับผมพี่น้อง บ้านพ่อลูกสองเอิ้นตุ่มกาที่เป็นเป็นหมากเหลืองๆนะครับ พี่น้อง เป็นหมากเหลืองๆนะครับ ต้นตุ่มกาว่าซั่นผู้เฒ่าพาเอิ้นนะครับ กินตกลงแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นตูมกานะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองที่พาไปเบิ่งอีกนะครับ ว่า อยู่กกหยังแน่นะครับผม เพื่อพี่น้องหูจักกะ ขึ้นโคกแล้วก็ย่างหาได้เลยนะครับ ผม จึงสิบ่ อันนั้นนะครับ มีกกจิกนะครับ กกตูมกานะครับ แล้วก็กก กกบักหมอนะครับ พี่น้อง ดอกขาวๆนะครับ ดอกขาวๆ ลักษณะหมากของต้นนี้ก็ ต้นบักหมอนะครับ มันมากินดอกพี่น้อง นี่นะครับหมาก นี่นะครับ เป็นหมากดำๆนะครับ ใจในนี่ ก็สิเป็นในนะครับ ในดำๆนะครับ กินได้นะพี่น้อง ต้นบักหมอนะครับ พี่บ้านพี่น้องเอิ้นต้นหยังกับบ่ฮู้นะครับผม แต่ว่าบ้านพ่อลูกสองเอิ้นต้นบักหมอนะครับ กินได้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ดอกขาวๆนะครับ นี่นะครับ ดอก ลักษณะดอกของเพิ่นงามครับพี่น้อง ดอกงามนะครับ เป็นดอกไม้ป่านะครับ อีก ชนิดหนึ่งนะครับ ที่สวยงามเลยนะครับผม แล้วก็สิมีแมงจีนูนนะครับ นี่นี่แมงจีนูนนะครับผม พ่อลูกสองเพิ่งเหลียวมาเห็นคือกันนะครับ ชอบมาเกาะ กินดอกนะครับผม นี่นะครับ เกาะกินดอกนะครับ นี่นะครับ ลักษณะผล แล้วก็ลักษณะใน นี่นะครับ ในก็สีดำๆนะครับ กินได้อันนี้ก็เน่าแล้วพี่น้อง กินบ่ได้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ ว่าสิมีแต้มอีกบ่นะครับ มาเบิ่งแม่บ้านนะครับกำลังสอยอยู่ว่าซั่น ว่าพอได้อยู่นะครับ หลายอยู่ว่าซั่น นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นกกหยังก็ฮื้อนี่
ต้น
โอ้ต้นน้ำแท่งนะครับ
น้ำแข็ง
นี่นะครับ ลักษณะใบกับ กับหนามนะครับหนามคมๆนะครับไผโดนเข้าไปนี่ก็คือว่าเจ็บปวดนะครับ ผมเจ็บปวดมากๆนะครับ ต้นหนามแท่งนะครับ
โอ้ย ตัวนั้นเขาเนาะ
นี่นะครับ
โอ้ไปแล้ว
แม่บ้านกำลัง สอยนะครับ
โอ้บินมาจับคนพอดี
สอยอยู่นะครับใส่เอาลงมาเบิ่งนะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะอู้นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอา
ยังจับอยู่นะครับผม ตัวหนึ่ง
โอ้
นี่นะครับตัวหนึ่งกำลังบินโชว์หุ่นอยู่ครับ เอาขันใด <laughs> สองตัว
ตกลงนี่แหละไม่เห็น เออ นี่ อ่ะเท
โอ้เหี้ยซะ
กวาดออกแน่
นี่นะครับพี่น้อง ในบ้านสอยลงนะครับ จีนูนแดงนะครับ กันนะ จกเอาเลย
เออมีแต่ตุ่มยุง
กำหมดบ่เบิดได้นี่ มันสิเหี้ย
เท่ไหม
เทรถ
บิน
มีบินตกลงมาพร้อม อ๋อเก็บเอาพี่น้องไป
เอาบิน
บินมาได้ครับพี่น้องบินมา <laughs> บ่ต้องสอยบินมาหาเลย
อันนี้อยู่ต้นตุ้งกา เออต้นนั้น ผมนะ
นะครับเบ้อ ต้นนี้หมานอยู่ครับพี่น้อง นั่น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  ใช่ละ หาย ยังบินลงมาเล่นไฟนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตสอยต่อนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ผลงานของแม่บ้านนะครับ ก็ได้หลายเติบนะพี่น้อง นี่นะครับเพราะให้ผู้เฒ่าตำใส่แก้วครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นของพ่อลูกสองนะครับ คนละขวดนะครับ นะครับก็สิได้อยู่ประมาณรวมๆร้อยกว่าโตนี่นะครับพี่น้องเพราะว่ามันก็ บ่หลายปานใดนะครับพี่น้อง เทรวมกันก็สิได้ขวดหนึ่งเนี่ยนะครับ แม่บ้านเพิ่นก็ได้หลายกว่าพ่อลูกสองนะครับ เพิ่นพ้อหลายกว่านะครับผม ครับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องนะครับ ไปเพียงแค่นี้นะครับ ผมก็เดิกแล้วนะครับ ผม ก็ เพิ่นว่ามีนะครับ ก็เลยพากันขึ้นมานะครับ ผมก็ขึ้นมาก็ได้มาพ้ออยู่ส่ำนี้แหละพี่น้อง ก็บ่ได้หลายนะครับพอได้กินนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ ให้พ่อลูกสองบ้านดอนนำเด้อครับผม เอ่อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ผม ส่วนคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องนะครับ ก็แม่บ้านนะครับ ขอลาพี่น้องนะครับ ไปเพียงแค่นี้นะครับ ผม ขอบคุณครับ ฮอดบ้านแล้วพี่น้องครับ นี่นะครับ ผลงานมื้อนี้ก็ ก็ได้หลายเติบอยู่นะครับพี่น้อง พอได้ขวดแล้วครับผม นี่นะครับ ที่นู่นแดงนะครับผม ว่าได้ไปก้นนะครับ ไปไต่เอานะครับผมสำหรับพี่น้องที่ นะครับไอ ไปหาก้นก็ลองไปไต่ยามคืนเบิ่งนะครับผมเทื่อ มันสิเฮ็ดง่ายกว่ากันนะครับผม ก้นก็สิเมื่อยนะครับ อันนี้ก็ ย่างไปสอยหรือจับเอาเลยนะครับผม ก็ได้นะครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับผม